วันนี้เลิกงานมาเราจะมาเอาหน่อไม้นะคะ ที่พ่อหามาให้ เราจะทำแกงไก่นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ แม่ ถ่ายคลิป
ต้ม
พอดีเลย อ๋อแม่เฮ็ดเป็นนี่หมดแล้วบ่ค่ะเอาแบบนี้แหละ แบบนี้เลยเราจะไปแกงหน่อไม้กันนะคะ อันนี้อันนี้เคี่ยนไว้ถ้า มกแต่แม่ เราจะมาเก็บใบโหระพากันนะคะ สิไปแกงไก่ ใส่ใบโหระพาพรุ่งนี้ แซ่บๆกินเป็นกับข้าว หรือว่า ราดขนมจีนก็ได้นะคะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราหั่นหน่อไม้เป็นแท่งๆแบบนี้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่บ้านนะจ๊ะ มีเลือดนะคะ พริกแกง ใบโหระพาหอมๆจ้า แล้วก็กะทินะคะ วันนี้หน่อยใช้กะทิครึ่งโลค่ะ เราเทกะทิใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็เทพริกแกงไปกับกะปริมาณเอานะคะ แล้วก็คนนะคะ ให้กะทิแตกตัวนิดหน่อยนะคะ พอกะทิแตกตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่บ้านนะคะ มีเครื่องในไก่ด้วย เนื้อไก่ด้วยนะคะ อย่างแซ่บนะคะ คนโคเลโคเลให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็น้ำเดือดแล้วก็เติมกะทิที่เหลือนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลปิ๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็เกลือนะคะ ปรุงตามใจชอบนะคะ เดือดแล้วก็เอาเลือดที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าใส่ลงไปนะคะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้เลยนะคะ จากสวนเราเอง ไผ่กิมซุงนะคะ รอให้เดือดเดือดแล้วก็ลองชิมดูรสชาติตามใจชอบนะคะ สุดท้ายเลยแล้วก็ใบโหระพานะคะ หอมๆนะคะ เก็บจากสวนหลังบ้านเราเองค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แกงไก่กะทินะคะ หอมๆเลยค่ะ ยั่วๆ จะกินกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนนะคะ อร่อยได้เลยค่ะเนี่ย ทุกเมนูแซ่บๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ แกงร้อนๆ แล้วก็ไก่บ้านด้วย แซ่บหลายค่ะ มื้อนี้วันหยุดจ้า จัดไปจ้า ให้ทั้งแม่ วินนะคะ แม่บัวพ่อหนูชิมนะคะ อร่อยมากค่ะ